ครบจบในงานเดียว Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ งานแสดงและซื้อขายรถยนต์แบบครบวงจร จัดเต็มกับแคมเปญโปรโมชั่นกลางปีสุดเร้าใจ รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองใหม่แท้รับประกันซื้อคืน จัดเต็ม ห้า วัน สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ไบเทค บางนา เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
วันนี้ขับรถ มีธุระนะครับในเมือง เหมาะเลย เพราะว่า รถที่อยู่ในมือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครับ รถยนต์คันนี้ก็คือเจ้า MG S ไฟว์ อี วี ครับ เป็นรุ่นกลางนะฮะรุ่น X นะ MG S ไฟว์ อี วี เนี่ยเขามีสามรุ่นย่อย เริ่มต้นก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นกลางนี่ก็เป็น แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นท็อปก็ เก้าแสน นะครับ ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น เก้าแสนสี่หมื่น ก็ลดหลั่นกันไป มันก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน นะ ก็ ถือโอกาสใช้งานซะเลย นะครับ รถคันนี้เนี่ย ชาร์จเต็มๆนะครับ ตามสเปคหน้าปัดที่ขึ้นเนี่ย ถ้าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมชาร์จเองนะ ไม่ได้เอาจากสเปคของเขานะ ผมชาร์จปุ๊บหน้าปัดเนี่ยมันขึ้นได้ว่าวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ กระเด้งกระเด้งนิดนึงนะ นี่ อยู่ใน ซอยกำลังจะออกถนนใหญ่ นะครับ แล้วก็ ถ้ารุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางเนี่ย แรงม้าก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้า แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะ สองร้อย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ก็ต่างกันที่ความแรง แต่ว่า ไอ้ที่ต่าง ออปชั่นก่อน ถามว่าเพิ่มราคามาอีกประมาณ เก้าหมื่น บาท เราเพิ่มอะไรแตกต่างอะไรมานะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเลยคือ สลูปครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับ พวงมาลัยเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ครับ มีตัว wireless charge โทรศัพท์ให้ครับ ชุดเครื่องเสียงเป็นลำโพงหกตัวครับถ้ารุ่นเริ่มต้นเป็นลำโพงสี่ตัว นะครับ แล้วก็ แน่นอนวัสดุภายในห้องโดยสารครับอย่างเบาะนั่งข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นความแตกต่าง นะ มี เรื่องของ รายละเอียดต่างๆที่แตกต่างกันอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ รายการนี่แหละ นะครับแต่อันนี้คือหลักๆที่ผมบอกไปอ้ออีกอย่างที่สำคัญก็คือระบบปฏิบัติการ iSmart ครับ เพราะนั้นถ้า ใครถามว่า จะซื้อรุ่นไหนดี ผมมักจะแนะนำอยู่เรื่อยๆว่าคุณต้องเอาไอ้ออปชันพวกนี้ไปเทียบกันดูก่อน ไปเทียบในที่นี้คือไม่มีกับไม่มี นะแล้วมีเนี่ยคุณได้ใช้หรือเปล่า ถ้าคุณได้ใช้ก็จัดไป นะครับ หรือบางคนบอกไม่ได้ใช้ แต่อยากมีเผื่อเอาไว้ ก็ เลือกไปเลยครับ เพราะว่าออปชันหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ มาซื้อเติมตามหลังได้นะฮะมันมากับตัวรถเลย นะครับ อย่างซันรูฟอย่างเงี้ย คุณบอกงั้นกูซื้อรุ่นเริ่มต้นไปก่อน แล้วคุณมาติดซันรูฟทำซันรูฟเพิ่มไม่ work บางทีด้วยมันไม่ใช่เรื่องตัวเงินนะครับแต่มันเป็นเรื่องคุณภาพเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งาน นั่นก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน นะครับ MG S ไฟว์ อี วี เนี่ย เข้ามานั่งปุ๊บ คราวนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขับตอนที่พาไปดูพรีวิวไปรีวิวดูเนี่ยก็ บอกไปแล้วแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า เข้ามานั่งปุ๊บมันเป็นความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน เอ็ม จี สี่ ครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ็ม จี เขามีรถแบบนี้มีไหมเขาก็มี แซด เอส ใช่ไหม มี แซด เอส อี วี อันนี้จะบอกว่าสำหรับผมนะผมถือว่ามาแทน แซด เอส อี วี เลย อาจจะไม่ได้รูปทรงแบบ หวือหวา แบบจัดๆเป็นรถอเนกประสงค์แบบนั้น แต่ความจริงเลยผมว่ามันมาแทนกัน แล้วความรู้สึกที่เข้ามานั่งแล้วรู้สึกเหมือน เอ็ม จี สี่ ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่า เอ็ม จี สี่ เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนยอมรับว่ามันได้ทรงสปอร์ตได้ความทันสมัยได้ความปราดเปรียว เพราะฉะนั้น เอ็ม จี เขามองว่าในเมื่อผู้บริโภคชอบแบบเนี้ย ก็เอาดิ ยกมาเลย นะฮะพอยกเข้ามาใส่ปั๊บมาเป็นท่อนแบบนี้ แต่จะให้มันต่าง จากตัวของ ตัว เอ็ม จี สี่ ก็ทำให้มันเป็นแบบ ยกสูงขึ้นมาเป็นอเนกประสงค์ซะหน่อย นะครับ เพราะนั้น ไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องงงนะเสียงที่มันกวนๆเนี่ยเพราะผมพูดชื่อยี่ห้อเขาออกมาเขาเลยคิดว่าผมเนี่ยต้องการสั่งการด้วยเสียงกับเขานะครับระบบปฏิบัติการมันก็ตอบกลับมานะ ก็ ว่ากันไปนะครับ ไล่เรียงกันไปแบบนี้ตามที่ผมบอก หลายๆคนอาจจะ อยากจะได้ นะ ความสปอร์ตความทันสมัย แล้วแต่ก็ยังอยากได้ความอเนกประสงค์ด้วยเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสลองขับใช้งาน นะอยู่ สี่ห้า วัน ก็ยอมรับว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็เนี่ยดีไซน์ feeling การขับทันสมัยดูสปอร์ตปราดเปรียวดูดี เพียงแต่ว่า ในความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่ผมบอก ความสำคัญคือเรื่องของจังหวะการขับ จังหวะในการกดคันเร่งคุณกดคันเร่งแรงเนี่ยหัวกระชาก ถอนคันเร่งแรงมีหัวเนี่ยหัวสั่นหัวคอน เวียนหัวเมารถนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ดูในเรื่องของการขับขี่เอาไว้ด้วย ลักษณะการขับขี่ต้องปรับไปตามลักษณะของตัวรถ นะครับ อันหนึ่งที่ น่าจะอุ่นใจได้ก็คือวันนี้ถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์จากประเทศจีนนะครับ เอ็ม จี อ่ะข้อดีคือเขาไม่ได้เริ่มจากขายรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวคือเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาขาย เอ็ม จี สาม รถไฮบริดด้วยนะฮะ เขาขายเอ่อรถ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ที่เป็น Plug-in Hybrid ด้วย เขาขายรถที่เป็นเครื่องดีเซลอย่างเดียวนะครับอย่าง เอ็ม จี Extender มาด้วย แล้วก็ มี อี พี อี เอส นะมี Maxus ไนน์ โอ้มีหลากหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการวางรากฐานของ เอ็ม จี ก็ถือว่าได้เปรียบแบรนด์อื่นในแง่ของ Network ครับ ศูนย์บริการโชว์รูมเครือข่ายเรื่อง service อะไรต่างๆอันเนี้ย ก็ ถือว่ามีความได้เปรียบยี่ห้ออื่นๆที่เข้ามาทีหลังเพราะ เอ็ม จี เขาวางรากฐานมาก่อนอยู่แล้ว นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือความได้ ดี เอ็น เอ ของ เอ็ม จี แม้ว่าจะเปลี่ยนมือมาอยู่ใน กลุ่มของ ก็บอกเป็นรถจากประเทศจีน แต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยเขาก็มีมีความ สปอร์ต ดี เอ็น เอ ของรถมาจากอังกฤษอย่างเช่นช่วงล่างถ้าเราจำกันได้แรกๆเข้ามาเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องระบบช่วงล่างที่เป็น Bridge Dynamic นะครับ ก็คือช่วงล่างที่เกาะถนน นะ มั่นใจได้อุ่นใจได้ นะครับ เนี่ยผมขับอยู่ในเมืองความเร็วเดินทางสบายๆอยู่แล้วนะฮะ หน้าจอระบบแอร์อะไรปรับไปก็ตามปกติอันนี้ต้องบอกว่า feeling คือเห็นอย่างนี้คือเพราะมันเป็นรถทดสอบนะครับเขาไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสง เพราะนั้นก็จะรับแดดเต็มๆหน่อย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้งานจริงเราเลือกติดฟิล์มกรองแสงดีๆแล้วก็แนะนำเลยว่าต่อให้มีเฉดตัวนี้นะต่อให้มีเฉดตัวนี้นะแผ่นบนก็ต้องติดฟิล์มกรองแสง พวกหลังคาสลูปหลังคาแก้ว panoramic เนี่ย ต้องติดฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยไอร้อนวันที่ร้อนจัดๆก็มีโอกาส ทำให้เราเนี่ย มีอุณหภูมิในห้องโดยสารที่มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมานั่งเร่งแอร์กันอีกวุ่นวายเปล่าๆนะ ก็ ถือว่าเป็น รถอีกคันที่ น่าพิจารณานะครับ เป็นตัวเลือก กับคนที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าไว้ใช้งาน และมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมนะครับ มีดีไซน์สวยงาม การขับขี่สนุกนะครับ แล้วก็ยังได้ความอเนกประสงค์ในการใช้งานของตัวรถด้วยครับ MG S ไฟว์ EV นะครับ ต้องบอกว่าผมว่า หนึ่ง เอาที่ชอบเลยนะ ดีไซน์สวยทันสมัย สอง ขับสนุกดีครับ ได้ ดี เอ็น เอ จาก เอ็ม จี สี่ มานะครับ อย่างที่ สาม มองในภาพรวมก็คือมีให้เลือกราคาตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อป แล้วแต่ออปชั่น แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคุณต้องไปจับอาการดูดีๆนะ ว่าเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือเปล่า ออปชั่นแต่ละอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาในแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยมันตรงกับลักษณะการใช้งานของคุณหรือเปล่า ตรงกับความต้องการของคุณหรือเปล่า อย่างหนึ่งที่ผมบอกได้ก็คือว่ารถคันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกครับ เพราะว่าคุณได้รถที่ขับสนุกอเนกประสงค์นั่งสบาย แล้วมีให้เลือกตั้งแต่ราคา เจ็ดแสน กว่าบาท ไปจนถึง เก้าแสน กว่าบาท เลือกได้ทั้ง สาม รุ่นย่อยเลยครับ